สวัสดีครับ หน่วยที่สอง การใช้งานรีเลย์เบื้องต้น การต่อรีเลย์เพื่อควบคุมมอเตอร์ ดี ซี ก่อนที่เราจะต่อวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ เราลองมาไล่อุปกรณ์กันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับ ก็เลยจะใช้ขา คอยก็ใช้ขา สิบสี่ นะครับ เป็นไฟบวก ตรงข้างนี้เป็นไฟลบนะครับ ลบสิบสาม ขา สิบสาม นะครับ ไฟลบ นะครับ ตัวนี้จากรีเลย์ตัวนี้ หน้าสัมผัสเป็น เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ ก็คือ ขาที่สวิงก็คือขา เก้า นะครับ เป็นขา common ขา เก้า นะครับ ขา เก้า นะครับ ส่วนข้างบนครับ เอ็น โอ เอ็น โอ เป็นขา ห้า นะครับ ข้างบนเราก็ให้เป็นกำหนดให้เป็นขา เบอร์ ห้า นะครับ อันนี้เราก็ต่อวงจรเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันว่าจะทำงานยังไงครับ เริ่มต้นนะครับ ไฟบวกก็วิ่งผ่านมาตรงนี้ เราก็กดสวิตช์ เอส หนึ่ง ค้างไว้นะครับ on สวิตช์ เอส หนึ่ง ค้างกระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่าน มาเข้าที่ขั้วบวกของรีเลย์นะครับ คอยรีเลย์ก็จะเกิด อำนาจแม่เหล็กนะครับ เกิดการเหนี่ยวนำ มาครบวงจรที่ไฟลบขา สิบสาม ไฟลบนะครับ เกิดอำนาจแม่เหล็กเหนี่ยวนำนะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าสัมผัส เค หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ในเป็น เค หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนจากหน้าสัมผัสจาก เอ็น โอ กลายเป็น เอ็น ซี ทำให้กระแสไฟฟ้าวิ่งไหลผ่านมาทางนี้ได้ ผ่านขา ห้า ออกมาที่ขา เก้า เข้าที่บวกของมอเตอร์นะครับ แล้วก็มาครบวงจรที่ลบครับ พอครบวงจรที่ลบมอเตอร์ไฟบวกไฟลบ ครบวงจร มอเตอร์ก็ จะหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่เมื่อใดที่เรา ทำการ หยุดกดสวิตช์นะครับ เอส หนึ่ง หยุดกดสวิตช์ เอส หนึ่ง กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านมาที่ เอส หนึ่ง ได้นะครับ คอยก็ไม่ทำงานนะครับ เค หนึ่ง หน้าสัมผัส ก็ไม่มีอำนาจแม่เหล็กดูดนะครับ จาก เอ็น ซี ก็จะกลายเป็น เอ็น โอ ก็จะตัดวงจรไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านขา ห้า มาหาขา เก้า นะครับ ไฟก็ไม่ครบวงจรนะครับ มอเตอร์ก็ จะหยุดทำงานนะครับ ไม่หมุนนะครับ นี่คือวงจรการทำงานของเขานะครับ ต่อไปเราจะมาลองต่อวงจรกันดู เริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มต่อวงจรกันนะครับ อันนี้ก็เป็น switching power supply นะครับ line กับ neutral ก็จ่ายไฟไลน์นะครับเข้าไปนะครับ ก็จ่าย neutral เข้าไปที่ switching power supply นะครับ พอจ่ายไฟบ้าน สองร้อย สามสิบ โวลต์ลงไปนะครับ เอ ซี นะครับ ก็จะเกิดไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ V ก็เป็นไฟบวก V ลบ V ก็เป็นไฟลบนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เริ่มต้นครับ เริ่มต้นก็คือเริ่มจาก ไฟบวกครับ จ่ายไฟบวกให้กับ หัวสวิตช์ เอ็น โอ นะครับ อันนี้เป็น เอ็น โอ หัวสวิตช์ เอส หนึ่ง เอ็น โอ นะครับ เราก็จะจ่ายไฟบวกครับ เข้าหัวสวิตช์ เอส หนึ่ง นี่ครับ เอ็น โอ หน้าสัมผัสเปิดนะครับ ท้าย เอ็น โอ ครับ ก็จะไปต่อท้าย เอ็น โอ ก็จะไปต่อเข้าขาไฟบวกของรีเลย์คือขา สิบสี่ ครับ ท้าย เอ็น โอ ครับ ก็จะไปต่อเข้ากับไฟบวก ของรีเลย์คือขา สิบสี่ ครับ ต่อไฟบวกเสร็จปุ๊บนะครับ ฝาไฟลบของรีเลย์ครับคือขา สิบสาม ก็จะต่อเข้าลบของ Switching Power Supply นะครับ ขาไฟลบของรีเลย์ขา สิบสาม นะครับ ก็จะไปต่อให้กับ ขั้วลบของ Switching Power Supply นะครับ แถวนี้ก็เป็นอันแถวหนึ่งก็เป็นอันต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแถวที่สองครับ แถวที่สองก็ จ่ายไฟบวกครับ ไปให้กับ หน้าสัมผัสเปิด ฝั่งบนก็คือเลข ห้า ของรีเลย์ที่เราตั้งไว้นะครับ ไฟบวกครับจาก Switching Power Supply ก็ไปต่อเข้ากับ ขา ห้า ของรีเลย์ครับ นี่ครับขา ห้า ของรีเลย์ก็คือขา เอ็น โอ ตัวนี้นะครับ ออกจาก เอ็น โอ ชุดล่างครับ ชุดที่สวิงได้คือขา เก้า ครับ ขา เก้า ก็ต่อไปให้กับขั้วบวกของมอเตอร์ครับ ขา เก้า ครับ นี่ครับ ก็จะไปจ่ายให้กับขั้ว บวกของมอเตอร์ ดี ซี ครับ อ่าสังเกตว่ารีเลย์ก็ต้อง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มอเตอร์ ดี ซี ก็ยัง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้มีความเร็วรอบก็คือ อาร์ พี เอ็ม นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ รอบนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เข้าบวกแล้ว ต่อไปไฟลบครับ ไฟลบ จากมอเตอร์ก็จะไปเข้าลบของ Switching Power Supply เพื่อให้ครบวงจรครับ ลบของมอเตอร์ครับ ก็จะไปจ่ายให้กับ ลบของ Switching Power Supply ครับ อ่า ทำไมมอเตอร์ถึงหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อกี้ตามเข็มนาฬิกาเพราะว่า ไฟบวกนะครับ ก็ไปเจอขั้วบวกของมอเตอร์ ส่วนไฟลบก็มาเจอขั้วลบของมอเตอร์นะครับ ถ้าเราจะกลับทางหมุนมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องสับขั้วมอเตอร์ ก็คือเอาไฟลบ ลบของขั้วลบของมอเตอร์มาไว้ข้างบนนี้นะครับ ลบของมอเตอร์มาไว้ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เอาเปลี่ยนมาเอาขั้วบวกของมอเตอร์มาไว้ตรงนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนกลับทางหมุนครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะสอนในเรื่องของการกลับทางหมุนมอเตอร์ กระแสตรง ดี ซี ด้วยครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ